เที่ยวก็จะได้เที่ยวไง ใช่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  เออสูงสุดยอดละภูทองแชมป์อะ
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วครับ ไอหลง ฮักเขาแคมปิ้งครับผมก็นี่ครับ อื้อหือบรรยากาศ แต่ของผมจองเบอร์สองครับผม ก็ นี่จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ถ้าใครมาก็มาจ่ายค่ามัดจำที่เหลือที่นี่ครับผม ก็จะมีเป็นพวกเมนูอาหารหมูกระทะ
วันนี้เต็มนะ
นี่ครับ หมูกระทะมีชุดเล็กชุดใหญ่ครับผม โอเค เดี๋ยวไปเก็บของก่อน <laughs> ครับ มาแล้วครับหมูกระทะ อื้อหือ เยอะมากครับ สองอัน ที่แรกผมจะสั่งเป็นชุดเล็กแต่ว่า กลัวไม่อิ่ม แต่ดูทรงโอ้โห เยอะมากครับ แต่ว่าก็กินเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ซื้อเองครับผม
ไม่ไม่เขาเฉพาะเฉพาะเรา ถ้าตีห้าปุ๊บเขาจะเขาบอก
ป้ายังยังเสียวตอนนี้ว่าเวลามัน
มีเอ๊ะประจำปลาหลุ
เดี๋ยวมันมันโค้งนะ มันท่วนมันไม่ว่ามันท่วนมันยังเร็วไม่ว่ามันไม่กลัว มันไม่ชะลอ
ถ้าขึ้น
เออมัน โค้งมัน
แม่เปิดบอกว่ามันหนาว
มันอย่างว่านะว่า
ดูดูหมวกดึงถุงตีน
มานี่เจงลงไป มันล็อกมันไปขึ้นลงมา มันรู้จังหวะเนี่ยมันรู้ว่าไอ้นี่กำลังลงมานี่กำลังขึ้นไป
แม่เคยไหม
เป็นหนังมัน
แม่
ไม่เกาะ
ของอ่ะ
เป็นคันเกาะกันแน่นแบบหนังนี่ที่ลุดลุดเกาะไอ้ตัวมันโยกกันเลย
มันมันหัก
เราศรัทธาแต่เราอยู่ข้างล่างไหว้ขึ้นไปเอาดีกว่า
เดี๋ยวมันลูกลังบางทีไม่ใช่เป็นเป็นคอนกรีตแบบนี้นะแต่มันลูกลังตลอด แต่เป็นลุ่มมันเลยล็อก
น้ำเย็นเลยไหม
โอ้โห ไม่มีน้ำเลยเนาะ ไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่กันแล้วแหละเราอะ
เทคต้องเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นเทคแล้วก่อนนอน
เคยเยอะอยู่นะ
ไปนอนแล้วหลับ
เรามีเตาอ่ะมันไม่เห็นว่าอะไร
ทำไมถอยครับ
นี่นะแม่
ทำไมถอยครับอย่างนี้เสียดาย
มาเห็น
เราเบรกไปรอบนึงเรามาต่อ
มันหนักมาหาย
แต่นี่เออต่ำชิ้นแล้วกาแฟแต่เล่นมันจะไม่มีน้ำร้อน
แม่มาเห็น
น่าจะมีนะที่ตรงนั้นน่าจะเขาน่าจะให้
กาแฟกาแฟ กาแฟ เวียดนามมีเหรอ เอามาต้องตัดมากนะ อ่า อันนี้นะแม่ ยายาเฮฟ อืม อันนี้นะแม่ เจ้า
ที่เรื่อง เดี๋ยวจะมีอีกอะไรที่ผม หมดเลย ยังไม่เลย
เน้นเนื้อนะครับ ไม่ได้เน้นผักนะครับ ก็คือใส่แค่ผัก <laughs> ใส่แค่เนื้ออย่างเดียว แล้วก็เส้นก็ไว้ที่หลัง เพราะว่ามันจะดูดน้ำนะครับ ก็ ยาวๆไปจนถึงสักสองทุ่ม เครื่องดื่มสักหน่อยครับ แก้หนาวครับผม
ตัว ค่ะเด็กมีกระดุม มีกระดุมเป็นเกิดขึ้น
เมื่อคืนก็กินที่ภูลังกานะครับ แต่วันนี้ก็กินที่ภูชีฟ้า
หลงเรียบร้อย
แต่ว่าก็ได้บรรยากาศครับผม
นี่ตั้ง จะเป็นยังไง
ไม่
ตั้งตั้งตั้งไม่ถึง
แต่ดีที่มันไม่ค่อยลมนะครับ ถ้าลมคง <laughs> นั่งกินไม่ได้เลยครับผม อื้อหือ เนื้อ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 
คืออะไรแต่ว่าอยากกินนะ เออก็เลยเอา เราก็ ไม่น่าก็ใส่กาแฟแล้วทีเดียวเขาเดี๋ยวกินไม่พอหรอก ได้เลยเลือใส่เยอะก็ได้ กาแฟไม่เอามาเอานมที่เสียดาย
<coughs> เหลือถาดสุดท้ายครับผมก็ เดี๋ยวก็ <coughs> กินกันไปยาวๆนะครับ ก็ หมดนี้ก็คือนอนครับผม โอเค ก็พรุ่งนี้ก็ขึ้น ขึ้นภูชี้ฟ้าไปตรง ไปดูจุดที่แบบสูงสุด ที่แบบติดฝั่ง อ่าประเทศลาว นะครับ ก็ไปรถที่ที่พักนี่แหละครับ ก็คือ เดี๋ยวมีรถรับส่งขึ้นไปครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ตอนเช้าเช้าตีห้า ตีห้านะครับ เพราะว่าขึ้นไปก็ ไปถึงด้วยให้มันแบบสว่างพอดีมีเมฆขึ้นมา อ่าครับผม ก็เดี๋ยว ยาวๆไป <laughs> ยาวๆ มีเครื่องแก้หนาวอยู่ครับอันนี้แก้หนาว ก็มีผัก ผักเดี๋ยวกินทีหลังครับ เพราะว่า เห็นคนคนกินเขากินคือแบบเน้นผัก เพราะว่า มันช่วยแบบ ไอ้ขับสารพวกที่เรากินพวกหมูอะไรเงี้ยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตีห้าครับ ขึ้นภูชี้ฟ้าครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะตีห้าแล้วนะครับผม ใกล้จะตีห้าเดี๋ยวรถมาแล้ว เดี๋ยวเรา ไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปตรง สุดภูของภูชี้ฟ้าครับผม โอเค หนาวมาก <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่ภูชี้ฟ้าครับผม ไป ลง เก็บตอนต้นนะครับรับรองว่า โอ้โห โอ้โห เที่ยวของ ในไร่ครับ